หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เพิ่งจะได้แชมป์สโมสรโลกคลับเวิลด์คัพมานะเว้ย ทำไมใจร้อนจัง แต่เชื่อไหมครับว่าตำแหน่งแชมป์นั้นมันเหมือนยาแก้ปวดที่ปิดอาการป่วยของเชลซีไว้ชั่วคราวเท่านั้น ความสัมพันธ์ของมาเรสกากับบอร์ดบริหารชุดนี้ โดยเฉพาะเบแดดเอ็กบาลี มันเริ่มพังตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วครับ เรื่องแรกคือการจัดการนักเตะกลุ่ม Bomb Squad หรือพวกที่ถูกจับแยกซ้อม มาเรสกาถูกสั่งให้ตัดชื่อนักเตะดัง ๆ ออก เพื่อบีบให้ย้ายทีม ซึ่งเขาทำตามนะ แต่พอผลงานในสนามไม่ดี เขากลับกลายเป็นแพะรับบาปเพียงคนเดียว เขารู้สึกว่าเขาคือหุ่นเชิดมากกว่าผู้จัดการทีม นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มเปิดใจรับสายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ครั้งที่ 1 พฤศจิกายน ตอนนั้นเป๊ปเริ่มเปรยกับบอร์ดซิตี้ว่า ผมอาจจะพอแล้ว ซิตี้เลยติดต่อไปหามาเรสกาในฐานะคนคุ้นเคย การคุยครั้งนี้คือการเช็คว่า เอนโซ นายยังมีความสุขที่ลอนดอนไหม และคำตอบที่ได้คือ ไม่ครับ